ความดันอยู่ที่เท่าไหร่ ยังไม่สุด เดี๋ยวก่อนแม่
<laughs> ถ่ายรูปไปด้วย
ถ่ายรูปไว้ด้วยเป็นหลักฐาน
อ๋อ เข้าสอสมไง
เปล่า เข้าทำไม
นั่นเป็นหลักฐานไงอ๋อ เช็คไว้
โอ้
116นะ
116ยังไม่ขึ้นแม่ วันนี้ยังไม่สูง
116แล้วหัวใจอ่ะ
140 150 144 135